ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม ไอเวลามารายงานตัวครับพี่น้องครับผม ยามมื้อแลงครับ ควายกำลังเข่าขวากผมพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามครับผม นี่ ตา อยาก เนี่ย โอ้ไม้กัดบ่นี่ ห่วยห่วยแม่นบ่ล่ะ ตา ไอ้ไอ้ไอ้ควายตัวนี้มันท้องหรือยังนี่ ท้องแล้วบ่ ติดแล้วนี่
ติดแล้วที่ ก็สาวดู
ป๊าดคือควายตัวใหญ่นี่ พี่น้องงามขนาดครับผม เออ ปาดปาดปาด
ของไอ้นั่นน่ะ
สูง
ของจูเนียร์
ลูกสูงมันความสูงมันรูปบ่ครับนี่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ ควายจักปี ควายสามปีแล้วครับผมพี่น้องนี่ โอ้คือยางไว้แท้ฮะ
ยังไม่ค่อยมีลูก
บ่ ยังไม่เคยไม่รู้ว่าพึ่งพึ่งพึ่งใส่ใส่ติดมันบ่ เอาควายเอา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 ตัวไหนมาใส่พ่อพันธุ์น่ะ ไผ่ทองจูเนียร์ พี่น้องควายควายแม่ตัวนี้งามขนาดนะครับผม ท้องสองเดือนแล้ว ความสูงร้อยสี่สิบครับผมพี่น้อง ไงเป็นไงครับควายแม่ตัวนี้ร้อยสี่สิบ เออ ผมอยากถ่ายใกล้อยู่ย่านย่านย่านมันแลนใจครับ แม่นบ่ เออตาจับให้เบิ่งดู เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ให้ให้ตาเพิ่นจับให้เบิ่งครับว่ามันใหญ่จริงบ่ ร้อยสี่สิบแต่ว่าตัวนี้ใหญ่อ้วนมึงงามขนาดครับผม อุ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาเบิ่งเอาจับบ่อยู่จับบ่อยู่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งปาด เบิ่งเอาครับผมนี่ ปาดควายงามครับ ร้อยสี่สิบใหญ่เป็นใหญ่ครับผมอู้ อู้พี่น้อง ปาดเบิ่ง อู้ควายแม่นะครับตัวนี้ มันมีบ่แม่นมีลูกมันบ่หัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเบิ่งทางนี้ก่อนครับ ปาด ร้อยสี่สิบ ตัวเมียร้อยสี่สิบครับผมนี่ เบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องดากเบื้องก้น โซ่แน่โซ่แน่อีหละ โอ้ยเขาเจ้าอยากเบิ่งงามงาม พี่น้อง เออ พี่พี่พี่เบิ่งเอาเบิ่งเอา มันจิส้นผมบ่นี่ มันจิส้นผมบ่ตาบ่ส้นของเนาะ ป ด หมาสิกัดผมกระบ้องนั่น
เฮ้ยบุก
นี่ครับมันเป็นลูกมันเด้อนี่เพิ่นว่าพึ่งใส่ติด อันนี้พึ่งใส่ติดเนาะ อือ
ควายสาวเนาะ
ฮะ
ควายสาว
นี่ควายสาวบ่ จักปีเหรอมันจักปีเหรอจักปี
เกือบถึงสี่ปีแล้วเนี่ย
สี่ปีพึ่งท้องพึ่งท้องติด พอมันเอียงเกาะที่ใส่ไป
ไทยสีทองอ่าไทยทองที่นี่
ไผ่ทองจูเนียร์พี่น้องเบิ่งเอาครับอันนี้ร้อยสี่สิบบักไงเลยครับผม เออ ปาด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  ไงครับไง เอาปล่อยเพิ่นยางเดี๋ยวจะไปลัดตอนเขาคอกพี่น้อง ให้เพิ่นยางไปได้ไพ่แบบลัดอีกหมองตอนเขาคอกครับอุ้ย ดากมันก็เต็มครับแก สูงร้อยสี่สิบตัวเมียครับผมพี่น้อง ป้าป้าป้าเดี๋ยวไปลัดทั้งหุ่นไปลัดทั้งหุ่นพี่น้องมา ลัดทั้งหุ่นไปลัดทั้งหุ่นครับผม มาลัดทั้งพี่ครับผม มาลัดทั้งพี่ครับเสร็จละ เสร็จละ เสร็จละนั่นขึ้นมาเถอะ โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับผม พี่น้องขึ้นมาแล้วครับตัวน้อยๆขึ้นมาก่อนครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งครับ ใหญ่อีหลีครับผม ร้อยสี่สิบนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะ เพราะว่าเป็นควายบ้านๆครับผมบ่เป็นควาย อ่าฟาร์มควายไอ้ฟาร์มใหญ่ๆเขาเจ้าครับอันนี้ควายแบบบ้านๆครับผม นี่กำลังมาครับผมกำลังมา เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งครับผม ใหญ่อีหลีครับ ใหญ่อีหลีครับผมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ซุ่มหน่อยๆแน่ๆข้างหน้านี้บ่เบิ้งนะครับมีอยู่เขากินน้ำเบิ้งตัวใหญ่ๆครับผม นี่นี่ อุ้ยเบิ้งเอาครับผม ว่ามันตุบตุบ ว่ามันตุบผูครับผมฮะ โอ้ว่าเวลาจะท่านมาวะเอี้ยที่ดีแท้ พี่น้องผมเห็นเบิ้งถ่ายมันไกลๆครับ นี่ครับผมมันจริงว่าได้ผมมาตาห่วย อุ้ยเบิ้งเบิ้งอันนี้ควายตัวแม่นะครับ ถ่ายมันนี่ควายตัวแม่นะครับผม โมเมนตัวผู้นะนี่ เออ พี่ เบื้องหลังมันครับ
ไทยว่าตะปีเนาะ ไทยว่าตะปีเนี่ยไทยเนาะ
<laughs> เบื้องหลังมันครับผมเดี๋ยวเบิ้งอีกสักเทียก่อนตาจะห่อเข้าไป ควายงามต้องโซ่บุ้ยหางบักไงเลย เบื้องหางมันครับผมลงไปหอด เลยเข่า อือพูนพูนพูนเพียงใดครับพี่น้อง บักอย่างงามเลยครับผม แสนหนึ่งบ่ขายแม่นบ่ <laughs> บอยหลีผมบอกเล่นนะครับเพิ่นตอบว่าบอเสยเพียงใดครับผม <laughs> แสนหนึ่งบ่ขายอุ้ยเบิ่งเอาครับ ปาดปาดปาดเบิ่งเอาไปยืนใกล้ๆมึงดูตามันใหญ่ทำได เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตามึงไปยืนใกล้ๆครับนี่ เออพี่น้อง เบิ่งเขามันงามบ่ ยะ ไอผมจำบ่ได้ว่าไอเอาพอพันเนียกับที่ผสมไว้
ไผ่ทองจูเนียร์
ไผ่ทองจูเนียร์ มาแตาใสเพิ่นมาแตาใสไผ่ทองจูเนียร์พี่น้องผมใหญ่เบิ่งใกล้ๆหลังเพิ่นโอ้มันตื่นมันตื่น โอ้ตื่นตื่นครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้งามงามให้โซ่เนี่ยให้โซ่เนี่ย ให้เบิ่งเนี่ยตัวงามมึงสิโดนโดนสิพ่อครับผมปาดตัวแม่นะครับตัวแม่ อือ เป็นไงครับเบิ่งหางครับผมหางนี่พูน หางนี่เลื่อยเข่าลงไปครับผม เออ เอามันคือจะอยากเข้าละตาอย่าบังคับมันเถอะมั้ย
มันอยากเข้าเลย
เออเออไปไปไปเอาเพื่อนเขา เอาพี่น้องให้เพื่อนเขาคอกครับ เอาเอาเอาไม่มาจะกัดบ่นี่
เออ
อย่ากัดเด้ออย่ากัดเด้อ
ไอ้อ้อมไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก
<laughs> เอาเอาเอาเพื่อนเขาคอกครับผมว่าได้ว่าได้เพื่อนอยากเขาแล้วเออ ควายตัวเมีย ไงขนาดครับกกหางบักไงเลย ใต้เต็มจือลือ ไปแล้วครับ มืดแล้วครับผม ข้างใน กะจิท้ายบ่เห็นครับมันมืดครับผมบ่เปิดไฟมันบ่ ว้าพี่น้องครับ มืดครับผม ท้ายบ่ได้ดอก ท้ายบ่ได้แล้วครับมันมืดครับผมพี่น้องเออมืดมืดเอาพี่น้องครับผมติดตามครับผม เออติดตามครับผมควายงามครับพาพี่น้องมือควายงาม เดี๋ยวมือ มืออื่นจะพามาเบิ่งใหม่ครับ เว้ยมากับกวนกวน มันก็ยางกวนนั่นสิล่ะ ห่วย แม่แน่วะล่ะ <laughs> เอินไว้เนี่ย พูน พี่น้อง มือนี้มันมืดครับผมผมว่าจะพามาเบิ่งอยู่นี่ เจ้าของเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านหนวดค่ำโอ้ยหนวดทองแม่นวะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านแหนบทองครับ ผู้ใหญ่เขียวครับผมเดี๋ยวพามาให้เบิ่งให้เพิ่นพาเบิ่งว่าควายเบิ่งงามจังไหนมื้อนั้นมาลักทายอยู่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับอีกคนหนึ่งกำลังหัวน้ำอยู่ครับผม ทายโดนบ่ได้เพิ่นจิไหมเพิ่นบอกว่าบ่ให้ทายติดตามครับผม มื้ออื่นยังมาว่ากันครับ ติดตามครับผมสวัสดีครับ นานหมามันต้อนรับเห็นบ่